เอาเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยเหรียญแท้แท้ แท้ๆเนี่ย เออเหรียญแท้ๆเนี่ย เอามาพิสูจน์ให้ดูว่าของแท้กับของเก๊ของลอกเลียนแบบมันต่างกันยังไง จะได้รู้ความจริงว่ามันแท้เก๊ยังไงเออเรามาพิสูจน์ดู ดูด้านหลังนี่คือเหรียญแท้นะนี่เหรียญแท้ด้านหลังนะอ่า นี่นี่อ่ะดูองค์นึงองค์นึงของแท้นี่องค์องค์นึงนี่นี่คือเหรียญแท้ๆอ่า นี่คือเหรียญแท้ๆนี่คือเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหรียญแท้ๆเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดู ว่าของแท้กับของเก๊นี่ข้อแตกต่างเผื่อ จะได้พบได้เจอได้รู้ว่ามันจะต่างกันยังไงอะดูด้านหลังนี่คือของแท้อ่า เอามาดูนี่เหรียญของเก๊นี่นี่นี่คือของเก๊ นี่คือของเก๊ดูเหรียญก่อนเดี๋ยวจะเอาภาพขยายให้ดูชัดเปรียบเทียบให้ดู จะได้รู้และเข้าใจนี่นี่คือเหรียญของเก๊อ่าดูอีกองค์นึงนี่เหรียญเก๊นี่ดูนี่เหรียญเก๊เออเหรียญเก๊เออเอามาดูภาพขยายชัดๆเลยอันนี้นี่คือเหรียญแท้อ่า นี่แหละ นี่คือเหรียญแท้ เหรียญแท้มันต้องแท้มาจากข้างในเนื้อในนะดูขยายขยายดูเนื้อให้ดูเห็นไหมเนื้อชัดๆนะเออเนื้อในชัดเจนไหมเออ จุดสังเกตก็คือห่วงเชื่อมนะอืมห่วงเชื่อมการเชื่อมนี่ฝีมือเนียบมากของจริงนี่นี่นี่ของจริง ดูห่วงเชื่อมนะดูให้ชัดๆห่วงเชื่อมนะเชื่อม ลักษณะห่วงกับตัวเหรียญนี่จะติดกันในตรงติดกันโดยอัตโนมัติอืม แทบจะไม่เห็นขี้เชื่อมเลยนี่คือฝีมือการเชื่อมที่ของแท้ที่เนียบได้แน่นอนจุดที่ยากที่สุดก็คือนี่ห่วงเชื่อมนี่แหละเออ ดูดู นี่คือเหรียญแท้ๆจะแท้มาข้างในนี่จะเอา เออนี่นี่นี่คือเหรียญแท้ๆนะเห็นไหม มันจะแท้มาจากเนื้อในเลยมันจะไม่มีซุปมี เคลือบ ต่างจากของของเกของเราเลียนแบบมันจะเคลือบไว้อันนี้อันนี้ดูเนาะอย่าเทียบเลยนี่นี่นะ มันจะเป็นแท้มาจากเนื้อในเลยเนื้อในเนื้อแท้เลยนี่นี่ นี่ดูดูดูองค์นี้นี่นี่นี่องค์หนึ่งองค์ที่สองนี่องค์ที่สองนี่เห็นไหมจะแท้จากเนื้อในเหมือนกันเป๊ะเลยสองเหรียญนี้เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือของแท้เห็นไหมห่วงเชื่อมสังเกตห่วงเชื่อมดีเออ อันนี้ดูด้านหลังด้านหลังของแท้นะดูด้านหลังของแท้เห็นไหมการเชื่อมไหมติดกันแทบจะไม่เห็นรอยขี้เชื่อมเลย เออเห็นไหมนี่คือของแท้เห็นไหมเห็นไหม นี่ของแท้มันจะแท้มาจากเนื้อในเลยเห็นไหมไม่มีเคลือบ อันนี้คือของแท้นี่คือของแท้ด้านหน้านี่ของแท้ด้านหน้านะนี่นี่คือด้านหน้าของแท้อ่า อันนี้คือของเก๊เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมการเชื่อมเห็นไหมของเก๊ของเลียนแบบเห็นไหมย้ายดูนะเห็นไหมนี่ของเก๊ใช่ไหมมันเคลือบไว้ไม่เห็นเนื้อในใช่ไหมนี่นี่คือเคลือบ นี่คือการแต่งเก่าที่เคลือบ ที่เขาเคลือบเอาไว้การแต่งเก่าเคลือบแต่งเก่าเอาไว้เห็นไหมเห็นไหม ให้ดูที่ห่วงเชื่อมไหมเชื่อมน่าเกลียดจริงๆของของเกนี่แหละฝีมือการเชื่อมได้แค่นี้แหละเออมันไม่เท่าของจริงเขาหรอกมันการเชื่อมนี่ของเกของเราเลียนแบบไหม นี่แหละ เห็นไหมมันจะไม่ถึงเนื้อมันมันจะมันจะมันมันจะชุบไว้มันกับการชุบนะเห็นแต่เปลือกนอกใช่ไหมไม่เห็นเนื้อในเห็นไหมนี่คือของเกของเราเลียนแบบนะอ่ะดูดูดูของแท้ไหมต่างกันไหมดูของแท้ไหมดูทั้งห่วงเชื่อมดูทั้งเห็นเนื้อแท้เนื้อในไหมดูขยายเนื้อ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 ในเนื้อแท้เนื้อเนี่ยเห็นไหม ขยายเห็นเนื้อแท้เนื้อในไหมนี่นี่ขยายเออนี่ เห็นไหมเนื้อแท้เนื้อในไหม มันจะ แท้มาจากข้างในเลยเออ อย่างนี้ ถ้า ดูไม่ออก ยังไงก็ เอา แปรงสีฟันกับยาสีฟันขัด ถ้าอย่างนี้ของแท้เนี่ยมันขัดไม่ออกอย่างนี้มันขัดไม่ออกขัดยังไงก็ไม่ออกเออ เห็นไหมให้สังเกตห่วงเชื่อมให้ดีการเชื่อมเนี่ยเชื่อมได้เห็นไหมเห็นไหมจะเอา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 ดูห่วงเชื่อมให้ดูเห็นไหม ขยายห่วงเชื่อมให้ดูเห็นไหมห่วงเชื่อมไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมการเชื่อมดีมากเนียบมากของแท้ไหม ห่วงสมดุลกันมากเลยของแท้นี่ของแท้เออไม่ไม่ดูของของของเราเลียนแบบเห็นไหมเห็นไหมของเกเห็นไหม ต่างกันเนี่ยอย่างนี้ ของเกของเราเลียนแบบเนี่ยอย่างนี้เอายาสีฟันกับแปรงสีฟันนี่เปลือกนอกที่เห็นอยู่เปลือกนอกเนี่ยเห็นไหมจะขัดจะเปื่อยยุ่ยออกมาเลยจะไม่จะเปื่อยยุ่ยออกเลยนี่นี่พื้นผิวเปลือกนอกนี่จะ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 เปื่อยยุ่ยออกเลยเห็นไหมหูเชื่อมเชื่อมการเชื่อมก็นู่นนะอุบปุดอยู่นะ ฝีมือการเชื่อมแค่นี้นะของเราเป็นแบบไหมของเกไหมเห็นไหม เออ นี่อ่ะคือของเกที่เคลือบไว้ ไอ้ที่องค์นี้ของเกนี่ของเกน่าเกลียดมากของเกองค์นี้เห็นไหมของเกเห็นไหม นี่ของเก นี่ของเกดูไว้นี่ของเกของเราเลียนแบบนี่แหละ ดูการมันนี่นี่ไม่ใช่การการไม่ไม่ใช่ห่วงเชื่อมดอกห่วงติดนั่นเอง ของเราเลียนแบบนี่แหละ ของแท้มันต้องห่วงเชื่อมเชื่อมเนียบเนียบฝีมือการเชื่อมนี่เนียบมากนะ ในฐานะ sira youtuber เป็นทั้งช่างมาตลอดชีวิตแล้วก็ เป็นนักสะสม รู้ดีวิธีการเชื่อมเนี่ย ถ้าของเก๊เนี่ยเห็นไหมมัน ฝีมือการเชื่อมได้แค่นี้แหละของเก๊เห็นไหมเห็นไหมฝีมือการเชื่อมนี่ของเก๊ของเราเป็นแบบฝีมือการเชื่อมได้แค่นี้เนี่ยถ้าเชื่อมนี่เนี่ยแต่นั้นมันเชื่อมไม่ติดหรอกฝีมือแค่นี้แหละฝีมือการเชื่อมของเราเป็นแบบใช่ไหม ต่างจากของแท้ ต่างจากของแท้ใช่ไหมเห็นไหมของของแท้ใช่ไหมการเชื่อมใช่ไหมฝีมือการเชื่อม ห่วงใช่ไหม เออ ฝีมือจะเนียบมาก มันจะแท้ไปข้างในเลย เออของอย่างนี้ มันไม่ได้หาพบหาเจอง่ายๆหรอกของแบบนี้ มันเป็นของหายากที่การที่จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้มาเปรียบเทียบให้ดู มาพิสูจน์ให้ดูว่าข้อแตกต่างของแท้กับของเก๊มันต่างกันยังไงเออ ส่วนมากที่เอามาพิสูจน์มาโชว์กันส่วนมากก็ไม่ใช่ของจริงถ้ามันของจริงมันไม่เป็นปัญหาโลกแตกหรอกแท้เก๊เออ อันนี้ก็คือ ตรงนี้คือของแท้จะแท้จากข้างในเห็นไหมเห็นไหมการแท้แท้มาจากข้างในเนื้อในแท้แท้อย่างนี้มันขัดไม่ออกหรอกยาสีฟันขัดไม่ออกมันระคายผิวหรอกเออ ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้ของเก๊เนี่ยขัดในเปื่อยยุ่ยเลยนี่ เปลือกนอกนี่เปื่อยยุ่ยเลยเห็นไหมไอ้ที่ข้าวกิริกลาดอยู่นี่เปลือกนอกนี่เปื่อยยุ่ยเลย อย่างนี้ของเก๊เนี่ยขัดในเปื่อยยุ่ยเลยยาสีฟันกับแปรงสีฟันนะ เอามาขัดในเปื่อยยุ่ยเลย เปื่อยยุ่ยเลย ต่างจากนี่ของแท้เห็นไหมนี่ของแท้นี่ของแท้ ของแท้นี่ ของแท้ องค์นี้องค์นี้นี่คือองค์นี้นี่นี่นี่คือองค์นี้นี่คือองค์นี้นี่คือองค์นี้องค์นี้ นี่นี่ นี่คือของแท้นี่คือองค์นี้องค์จริงอ่า ถ้าอย่างนี้มันก็ชัดติดล้วนหลังมันก็ชัดเอออย่างอีกองค์หนึ่งองค์นี้ นี่องค์นี้ นี่องค์นี้องค์นี้คือองค์นี้เออ เออสลับกันองค์นี้องค์นี้ นี่องค์นี้นี่นะ นี่ละองค์จริงนี่ละองค์จริงดูนี่ขยายชัดๆดู ดูของจริงมันเล็กมันดูไม่ค่อยออกเออต้องเอาขยายชัดๆดูมันจะค่อยชัดเจนเออดู ดูการเชื่อมห่วงนั้นนี่คือของแท้นะนี่คือของแท้นะนี่นี่นี่คือของแท้เออ นี่นี่คือนี่คือของแท้ เออนี่นี่คือของเราเป็นแบบของเก๊เนี่ยจะเปรียบเทียบดูหลายๆครั้งให้ดูให้ติดตาเออนี่คือของเก๊ของเก๊ของเราเลียนแบบ อันนี้คือของเก๊ของเราเลียนแบบเห็นไหม การแต่งเก่าลีลาใช่ไหมมันไม่มันมันมันการชุบเอาไว้มันไม่ถึงเนื้อในมันไม่ใช่เนื้อแท้เนื้อในเออ นี่ ต่างจากของแท้นี่นี่ของแท้มันจะแท้ไปข้างในแท้เนื้อในเนื้อในเนื้อแท้เห็นเนื้อในเนื้อแท้เห็นความชัดเจนเห็นไหมเห็นความสวยงามเห็นไหมเห็นไหมการห่วงเชื่อมก็อย่างนี้อ่ะคือของแท้เห็นไหม ลักษณะห่วงกับตัวห่วงกับตัวเหรียญเชื่อมกันติดโดยติดโดยอัตโนมัติโดยที่จะไม่ไม่ค่อยเห็นขี้เชื่อมน้อยเลยอืม นี่แหละนี่แหละคือการเชื่อมฝีมือการเชื่อมการ อันนี้คือด้านหลังของแท้นี่นี่คือด้านหลังนี่คือของแท้อ่านี่นี่คือของแท้อ่า อันนี้คือของของแท้องค์นี่ของแท้นี่นี่นี่ของแท้เห็นไหม ความสวยงามมีอำนาจมีพลังมันจะแท้มาจากเนื้อในนะมันไม่มันมันไม่ได้ชุบไว้นี่คือคือเนื้อแท้เนื้อในนี่คือของแท้ของจริงนี่แหละนี่แหละนี่ของแท้ของจริง ต่างจากนี่นี่นี่ของปลอมนี่ของปลอมของเราเป็นแบบนี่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 ของปลอมนี่นี่อันอันนี้อันนี้คือองค์นี้องค์ปลอมนี่นี่นี่คือองค์นี้นี่นี่นี่คือองค์นี้นี่นี่คือองค์นี้นี่ของปลอมนี่นี่คือของปลอมเห็นไหมนี่ดูขยายชัดๆเลยอันนี้คือของปลอมนะดูห่วงเชื่อมเดี๋ยวการเชื่อมเดี๋ยวอึดปึ๊ดเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่คือของปลอม ดูอีกองค์นึงนี่คือของปลอมอีกองค์นึงนี่ของปลอมองค์นี้ก็ค่อนข้างจะเชื่อมแล้วก็มาเจอในค่อนข้างจะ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 ใกล้เคียงมากแต่แต่ว่ามันไม่แตะติดมัน ระหว่างห่วงกับตัวเหรียญยังยังยังไม่ติดกันยังยังยังเป็นไอ้ที่เชื่อมยังกั้นอยู่นี่เห็นไหมในการเชื่อมนี่นี่คือของลอกเลียนแบบของเกของเกฝีมือดีมากองค์นี้ฝีมือดีมากนี่คือองค์นี้ นี่คือองค์นี้เออนี่องค์นี้ละนี่นี่คือองค์นี้ที่ที่มือเนี่ยองค์นี้นี่นี่ละนี่ละคือของเก นี่ละของเกของเราเลียนแบบเออต่างจากนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ของแท้เห็นไหมของแท้นี่ของแท้นะเห็นไหมของแท้ มันจะแท้มาจากเนื้อในอย่างนี้มันขัดไม่ออกหรอกนี่คือของแท้เอายาสีฟันเลยขัดไม่ระคายผิวหรอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ระคายผิวหรอกต่างจากของนี้ นี่ของลอกเลียนแบบนี่ของเกนี่นี่ลองลองขัดดูผิว เปียยุ่ยเลยเปลือกนอกนี่เปียยุ่ยเลยของที่เคลือบไว้เปียยุ่ยเปียยุ่ยเลยแหละนี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ของเกของลอกเลียนแบบใช่ไหมมันจะเคลือบไว้มันจะมาเคลือบไว้ต่างจากของแท้ นี่ ต่างจากของแท้เดี๋ยวขยายดูของแท้ ต่างจากของแท้ของแท้มันจะแท้ไปข้างในเลยมันจะไม่มีการเคลือบไว้มันจะเป็นเนื้อในเนื้อในล้วนๆเนื้อแท้เนื้อในล้วนๆเห็นความอำนาจมีพลังความสวยงาม เออเห็นไหม นี่นี่คือของแท้เออนี่โอองค์หนึ่งนี่ของแท้นี่คือของแท้เห็นไหมเห็นไหมมันมันการเชื่อมห่วงการอะไรมันต่างกันนี่คือของแท้ เออนี่เห็นไหม เชื่อมนี่ห่วงกับตัวเหรียญนี่แทบจะไม่มีที่เชื่อมเลย ติดกันโดยอัตโนมัติเลยนี่แหละนี่แหละฝีมือการเชื่อมของแท้นี่แหละจุดที่ยากที่สุดก็คือจุดนี่แหละห่วงนี่แหละเชื่อมห่วงนี่แหละ การลอกเลียนแบบที่มันฝีมือห่างชั้นเหลือเกินกับของแท้กับของจริงเนี่ยฝีมือห่างชั้นเหลือเกินการเชื่อมเนี่ย เชื่อมห่วงเนี่ย นี่แหละคือของจริงของแท้นี่นะ จะมีอำนาจมีพลังมีความสวยงามนี่แหละคือเหรียญแท้ๆนะต่างจากเหรียญเอ่อนี่จะดูนี่นี่คือคือของเกของเราแบบนะจะเคลือบไว้ใช่ไหมผิวจะเคลือบไว้ใช่ไหมจะไม่ถึงเนื้อในใช่ไหมจะเห็นรอยเคลือบไว้ใช่ไหม อย่างนี้ ถ้าสงสัยว่า พิสูจน์ไม่ได้ ให้เอายาสีฟันกับแปรงสีฟันขัดเลย ถ้าของแท้มันจะไม่ระคายผิวถ้าของเก๊แบบนี้ขัดนี่เปียยุ่ยเลยขัดด้านหลังก่อนเออเอาขัดเลยจุ่มน้ำแล้วขัดเลยเปียยุ่ยไปรู้เลยว่าของแท้ของเก๊เออ มันต่างจากของแบบนี้นี่นี่ของแบบนี้ นี่ของแบบนี้เห็นไหม นี่คือของแท้มันแท้มาจากข้างในนะนี่คือของแท้เห็นไหมมันแท้มาจากข้างในเห็นไหม อย่างนี้ขัดไม่ระคายผิวหรอกเออพอมันแท้มาจากข้างในเนื้อในเนื้อแท้นี่ คือของแท้ของจริง นี่คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีสองสี่แปดสอง เป็นเหรียญที่ทุกคนปรารถนาอยากจะมีไว้ครอบครอง แต่เนื่องจากว่าความรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนมากก็เอาของลอกเลียนแบบมาโชว์กัน ถ้าเขารู้จริงก็ต้องเอามาพิสูจน์เอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเปรียบเทียบให้ดูว่าของลอกเลียนแบบกับของเก๊ข้อแตกต่างนี่มันต่างกันยังไงเอออย่างนี้รู้แน่นอนนะเออถ้าปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะไปเจอเหรียญจริงไหมเออพอเหรียญจริงๆเหรียญแท้แบบนี้มันไม่ใช่หาง่ายๆเออมันไม่ใช่หาง่ายๆมันไม่ได้เจอง่ายๆเออ ต่างจากเหรียญเหรียญเก๊เนี่ยต่างจากเหรียญเหรียญพวกนี้เหรียญเก๊พวกนี้นี่ต่างจากเหรียญพวกเก๊พวกนี้เนี่ยมันหาที่ไหนมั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 นมี มันมีอยู่ทั่วไปมันมีเยอะเหรียญเก๊นี่ของเราเลียนแบบของเก๊แบบนี้นี่คือของเก๊ มันมีเยอะเออ มันเจอ คนไม่รู้ก็ไปเอาเหรียญแบบนี้มาเหรียญเก๊มาก็บอกเป็นของแท้อย่างงู้นอย่างนี้ชี้ตำหนิอย่างงู้นนี่โอ้ยตำหนิไม่รู้เรื่องหรอกครับเนี่ย เพราะของมันอายุมัน เกือบใกล้ๆจะร้อยปีแล้วตำหนิมันจะไปอยู่ให้เห็นยังไงมันก็สึกไปหมดแล้วเออ สิ่งที่จะพิสูจน์รู้ได้ก็คือเนื้อแท้และความเก่าเท่านั้นเอออย่างนี้คือของลอกเลียนแบบนี่คือของเก๊นี่คือของเก๊อย่างนี้ก็เหรียญเก๊เห็นไหมเห็นไหมเหรียญนี้ฝีมือดีมากเหรียญเก๊เออ อย่างนี้เลยเหรียญแท้เห็นไหมนี่คือเหรียญแท้เห็นไหม มันจะแท้มาจากเนื้อในเห็นไหมจะไม่มีเคลือบมีอะไรจะเป็นเนื้อล้วนเนื้อในล้วนเนื้อแท้ๆล้วนๆเห็นด้วยตาเปล่านี่ไม่มีเคลือบไม่มีอะไรเออต่างจากของของนี่เป็นของเคลือบเออถ้าอยากจะรู้ว่ามันเคลือบไม่เคลือบเนี่ยนี่คือของเก๊ของเรามันแบบเนี่ย ยาสีฟันกับแปรงสีฟันเลยขัดเปื่อยยุ่ยเลยที่มันเคลือบไว้เนี่ยเออ ต่างจากนี่เหรียญแท้นี่เหรียญแท้มันแท้จากเนื้อในใช่ไหมแท้จากเนื้อในอย่างนี้มันขัดไม่ระคายผิวหรอกเนี่ยขัดไปเถอะเออมันแค่ถ้าขัดออกก็แค่สะอาดเฉยๆ เออ แต่ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยมันขัดมันเปื่อยยุ่ยจากเปลือกนอกไปเลยขัดออกเห็นรูเห็นเห็นเลยเอออย่างนี้ของแท้องค์อย่างนี้ของแท้นี่คือของแท้เออดูของแท้นี่คือเหรียญนี่คือของแท้เห็นไหม จุดตายจุดที่ดูง่ายที่สุดให้ดูที่ห่วงเชื่อมนะการเชื่อมนี่ แทบจะไม่เห็นที่เชื่อมเลยเออเหรียญตัวเหรียญกับ ตัวห่วงนี่จะติดกันโดยตรงมัดเลยแทบจะไม่เห็นรอยเชื่อมเลยเนี่ยเห็นไหม ฝีมือเนียบมากการเชื่อมในของแท้นี่แหละนี่แหละ ห่วงระหว่างห่วงกับ ตัวห่วงกับตัวเหรียญนี่สมดุลกันมากใช่ไหมความสวยงามสมดุลกันมากของแท้นะนี่คือของแท้เออ นี่แหละ เออ ถูกใจก็ให้กดติดตามนะเออ กดให้กดกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยจะเอาของดีๆมานำเสนอนำเสนอมาเรื่อย ต้องขอบคุณทาง YouTube ที่ให้การดูแลมาตลอดเออ เอออย่างนี้แหละ เปรียบเทียบให้ดูเหรียญแท้นี่แหละโอเคนะ